สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดจากลุยส์เฮนะครับ เกี่ยวกับการจัดการกับความกลัว แล้วก็เรื่องการสร้างพื้นที่ปลอดภัยข้างในใจเราเอง
ค่ะ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยนะคะ คือแก่นของมันจริง ๆ คือการมองความกลัวใหม่ว่ามันไม่ใช่ตัวเรานะ
อ๋อครับ
แต่มันเป็นเหมือนสัญญาณ สัญญาณว่าเรากำลังจะก้าวไปข้างหน้ากำลังเติบโต แล้วเราก็มีทางเลือกไงคะ ว่าจะตอบสนองด้วยความรัก ความเข้าใจ แทนที่จะให้ความกลัวนำทางเราไป
น่าสนใจมากครับ งั้นวันนี้เรามาลองดูกัน ว่าเราจะสร้างเหมือนกับบ้านที่มันมั่นคง ข้างในใจเราได้ยังไง ท่ามกลางโลกข้างนอกที่ไม่แน่นอนเลย มาเริ่มกันเลยครับ
ได้ค่ะ เริ่มตรงแนวคิดเรื่องการสร้างโลกภายในที่ปลอดภัยก่อนเลยนะคะ จุดสำคัญคือมันไม่ใช่การค้นหานะ
ไม่ใช่การค้นหา
ค่ะ แต่มันคือการสร้างขึ้นมาเลยแบบว่า สร้างด้วยความตั้งใจ ด้วยความอ่อนโยน ความรักที่เรามอบให้ตัวเอง มันเริ่มง่าย ๆ จากการยอมรับก่อนเลยค่ะ ว่าเราเนี่ยคู่ควรกับความสงบความปลอดภัยนั้นจริง ๆ
อะไรแบบนี้หรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะแบบนั้นเลย แล้วพื้นที่ตรงเนี้ยที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันต้องเปิดรับทุกอย่างเลยนะ
ทุกอย่าง
ค่ะ ไม่ใช่แค่ความสุขความรู้สึกดีๆ แต่รวมถึงความเศร้า ความสับสน หรือแม้แต่ความเปราะบางที่เรามี การสร้างความปลอดภัยคือการที่เราหยุดสู้กับตัวเองข้างในนะคะ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างคือการเริ่มเขียนเรื่องราวเก่าๆในหัวเราใหม่ พวกความเชื่อที่อาจจะบอกว่าเราไม่ดีพออะไรทำนองนี้
ครับ
เปลี่ยนมันซะ ให้เป็นฉันดีพอ ฉันมีค่าในแบบของฉัน การเปลี่ยนมุมมองตรงนี้ มันเปลี่ยนวิธีที่เรามองตัวเอง มองโลกไปเลยนะคะ ทรงพลังมาก
พอเราเริ่มมีกรอบข้างในที่แข็งแรงขึ้นแล้ว ทีนี้เรื่องการก้าวข้ามความกลัวล่ะครับ ดูเหมือนหลุยส์เฮจะเน้นว่ามันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงแบบ ปึ้งทีเดียวจบ
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก คือความกล้าหาญจริง ๆ แล้ว มันอาจจะไม่ใช่ก้าวใหญ่ ๆ เสมอไป
ครับ
แต่มันคือการก้าวเล็ก ๆ นี่แหละค่ะ ที่ทำอย่างสม่ำเสมอทำอย่างตั้งใจ เหมือนมีเสียงเบา ๆ ข้างในบอกว่าอ่ะ ลองอีกทีนะ
แล้วความมั่นใจล่ะครับ ถ้าเรายังกลัวอยู่ มันจะมาจากไหน
เนี่ยอาจจะฟังดูสวนทางนิดนึงนะคะ คือความมั่นใจเนี่ยมันไม่ได้มาจากการที่เรานั่งรอให้ความกลัวมันหายไปก่อน
เอ้าเหรอครับ
ค่ะ แต่มันเป็นผลพลอยได้จากการที่เราลงมือทำไปเลย
ทำทั้งๆที่ยังกลัวเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะทำทั้งที่ยังกลัวนั่นแหละ ความกลัวอาจจะยังอยู่ข้างๆเรา แต่เราไม่ต้องให้มันขับเคลื่อนเราไงคะ ลองมองความกลัวเหมือนเป็นประตูบานใหม่ ไม่ใช่กำแพงที่เราต้องหยุด
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ หมายความว่าก้าวเล็กๆ อย่างเช่น ถ้ากลัวจะพูด ก็ลองเขียนดูก่อน หรือถ้าการเปลี่ยนแปลงมันดูใหญ่ไป ก็ลองแค่จินตนาการภาพนั้นก่อน แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการลงมือทำได้เหมือนกัน
ถูกต้องเลยค่ะ ทุกการกระทำเล็กๆ ที่เราทำเพื่อก้าวข้ามความกลัวเนี่ย มันคือการสะสมความมั่นใจให้ตัวเองทีละน้อยๆ แล้วนั่นก็นำเรามาสู่ประเด็นสำคัญสุดท้ายเลยค่ะ คือการยืนยันอิสรภาพภายในของเราเอง
อิสรภาพภายใน
ค่ะ คืออิสรภาพจริงๆ เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าข้างนอกเกิดอะไรขึ้นเลยนะ แต่มันเริ่มจากข้างในตัวเรา จากการที่เรารู้ตัวตระหนักว่าความคิดเราคำพูดที่เราใช้กับตัวเองนี่แหละค่ะ คือตัวกำหนดอารมณ์กำหนดประสบการณ์ของเราเลย
การใช้พวกคำยืนยันเชิงบวกหรือ affirmations นี่คือเข้ามาช่วยตรงนี้ได้เลยใช่ไหมครับ เช่นบอกตัวเองทุกวันว่า ฉันมีอิสระที่จะคิดต่างไปจากเดิมได้นะ หรือฉันเลือกที่จะปล่อยวางความกลัวได้ ถึงแม้ว่าตอนแรก ๆ อาจจะยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ แต่ทำไมมันถึงได้ผลนะครับ
เพราะมันเหมือนการฝึกสมองเรานะคะ ให้สร้างเส้นทางความคิดใหม่ ๆ ขึ้นมา การที่เราตอกย้ำความคิดดีๆ ซ้ำๆ มันช่วยค่อยๆ เปลี่ยนความเชื่อเก่าๆ ที่อาจจะจำกัดเราอยู่โดยไม่รู้ตัว แล้วอิสรภาพตรงเนี้ยมันยังรวมถึงการที่เราแบบว่า ให้อภัยตัวเอง อนุญาตให้ตัวเอง อนุญาตค่ะ อนุญาตให้เราเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่ผิดพลาดได้ เปลี่ยนใจได้ แล้วก็เรียนรู้ที่จะปกป้องพลังงานตัวเองด้วยการรู้จักกำหนดขอบเขต กล้าที่จะปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ใช่สำหรับเรา โดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรเลย
อืม อืม ครับ แล้วเวลาที่ความรู้สึกมันท่วมท้นมากๆ หรือตอนที่เรากำลังพยายามทำอะไรใหม่ ๆ ที่มันน่ากลัว มีเครื่องมืออะไรง่าย ๆ ที่ช่วยให้เรากลับมาตั้งหลักได้ไหมครับ
มีค่ะ สิ่งที่อยู่กับเราตลอดเวลาเลยคือลมหายใจของเราเอง
ลมหายใจ
ใช่ค่ะ ลองใช้ลมหายใจเป็นเหมือนสมอให้เราเกาะดู หายใจเข้าลึกๆ รับเอาความเป็นไปได้ใหม่ ๆ เข้ามา หายใจออกก็ปล่อยความสงสัยความกังวลออกไป การกลับมาอยู่กับลมหายใจมันช่วยดึงเรากลับมาที่ปัจจุบันขณะ แล้วก็ช่วยย้ำเตือนเราว่า ฉันไม่ได้ติดอยู่ตรงนี้นะ ฉันมีทางเลือกเสมอ ไม่ว่าข้างนอกมันจะดูวุ่นวายแค่ไหนก็ตาม อิสรภาพข้างในนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เราสร้างเองได้
โอ้โห สรุปได้ดีมากเลยครับ จากแนวคิดของหลุยส์เฮวันนี้เราก็ได้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่าจริง ๆ แล้วพลังในการเปลี่ยนแปลงมันอยู่ที่ตัวเราเองนี่แหละ เราสร้างความรู้สึกปลอดภัยจากข้างในได้ เราค่อยๆ สร้างความกล้าจากการลงมือทำทีละนิดๆแล้วก็ยืนยันอิสรภาพในใจเราได้ผ่านการรู้ทัน ความคิด แล้วก็เลือกใช้คำพูดที่มันเสริมพลังเราจริง ๆ
ใช่เลยค่ะ งั้นขอฝากคำถามให้ลองกลับไปคิดต่อนิดนึงนะคะ ลองหาคำยืนยันเกี่ยวกับอิสรภาพสักประโยคเดียว ประโยคที่รู้สึกว่า เออ มันใช่สำหรับเราตอนนี้ที่สุด แล้วลองหลับตา สัมผัสความรู้สึกนั้นดูจริง ๆ ว่าถ้าเราได้ใช้ชีวิตตามคำยืนยันนั้นอย่างเต็มที่แล้วเนี่ย มันจะรู้สึกยังไง ลองไปสัมผัสความเป็นไปได้นั้นดูนะคะ